สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับการนำเสนอเหรียญของหลวงปู่บุดดาปัญญาธโรเกจิ อายุยืน 111 ปี 6 ราชการหรือ 6 แผ่นดินนะครับวันนี้ นำรุ่นนี้มาฝากเพื่อนๆนะครับ อันนี้เป็นสแตมป์เงินล้านนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยนะครับเดี๋ยวเราไปชมตัวเหรียญกันครับเพื่อนๆอันนี้เป็นเหรียญสแตมป์เงินล้านนะครับรายการที่ 5.10 เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับลงยาหน้าหลังฝังพลอยน้ำเงินนะครับ เราไปดูรายละเอียดในตัวเหรียญกันนะครับ นี่ ชัดๆเลยนะครับด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่ นะครับครึ่งองค์ ลงยาพื้นสีน้ำเงินนะครับจีวรเหลือง ฝังพลอยสีน้ำเงินไว้หนึ่งเม็ดตรง สังฆาตินะครับผม แต่ขอบด้านในก็จะลงยาด้วยสีแดงนะครับข้างบนเขียนคำว่าเจริญไว้นะครับ นี่นะครับที่สวยเลยนะครับชัดๆนะครับให้ดูชัดๆนะครับความเนียนของเหรียญนะครับ ข้างล่างก็จะเขียนหลวงปู่บุดดาปัญญาธโรไว้นะครับเพื่อนๆนี่หลวงปู่บุดดาปัญญาธโรนะครับ ลงยาพื้นสีน้ำเงินกระแดงนะครับเพื่อนๆสองสี สวยๆเลยนะครับ นี่แหละวงกลมเขียนว่าเจริญไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปชม ด้านหลังกันต่อครับเพื่อนๆ ด้านหลังก็สวยๆนะครับงามๆเลยงามเลย โอเค ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเรียกว่ารูปอะไรเนาะ นะครับก็ใครทราบก็บอกหน่อยแล้วกันนะครับตัวผมเองก็ไม่ทราบนะครับ เช่นกันนะครับลงยาพื้นสีน้ำเงินและสีแดงนะครับ ด้านข้างฝั่งขวาเขียนวัดป่าใต้พัฒนารามนะครับพ.ศ. 2564 เป็นปีที่จัดสร้างนะครับด้านล่างเขียนเงินล้านไว้นะครับ ส่วนข้างบนเขียนในวงรีเขียนเจริญคำว่าเจริญไว้นะครับส่วนขอบด้านซ้ายเขียน อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับ อันนี้ไม่รู้มันจะเห็นชัดหรือเปล่าเอ่ยเนาะ ตัวเลขค่อนข้างดูยากนิดนึงนะครับเพื่อนๆ อันนี้มีอักขระอยู่นะครับ มีอักขระนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นหมายเลขนะครับถ้าจำไม่ผิด
ขึ้นให้เด้อ
ไม่แน่ใจเรื่องหมายเลขนะครับ เพื่อนๆไม่แน่ใจเรื่องหมายเลขครับมองไม่เห็นนะครับ หมายเลขไม่เจอนะครับเพื่อนๆนี่เจอแล้วนะครับ หมายเลข59นะครับ หมายเลข59หมายเลข59นะครับ โอเค ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยๆนะครับนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเหรียญแสตมป์เงินล้าน ของหลวงปู่บุดดาปัญญาธโรนะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ ลงยา หน้าหลังนะครับ แล้วก็ฝังพลอยน้ำเงิน1 เม็ดขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับ